กันจัดกิจกรรมปลูกป่าเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น โดยมีดรสราวุฒิศรีสกุลผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครองค์การมหาชนดรกมลชัยคชชาผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก คุณอุบลนัดดาสุภาวันกรรมการผู้จัดการหนังสือพิมพ์ไทยนิวและคุณเมธีอัศคันประธานกรรมการบริหารโรงเรียนวิชัยวิทยาและนางราดีนาชัยวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนวิชัยวิทยาร่วมกันปลูกเก้าไม้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถโดยร่วมกันปลูกที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาจำนวนที่ละออนเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คนเมื่อวันที่ สามสิงหาคมที่ผ่านมาในเวลา สิบ โมงที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาตินะครับทางด้านของดรสราวุฒิศรีสกุลผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครองค์การมหาชนเปิดเผยครับว่าการจัดกิจกรรมปลูกป่าเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเป็นกิจกรรมที่ร่วมกันจัดขึ้นระหว่างสำนักงานพัฒนาพิงคนครองค์การมหาชนกับโรงเรียนวิชัยวิทยาเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมนำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษาเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้ก็ยังคงเป็นการกระตุ้นและส่งเสริมให้เยาวชนเล็งหันถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นการอนุรักษ์เพิ่มพื้นที่สีเขียวแก่จังหวัดเชียงใหม่ตัวโดยในต้นนี้ได้มีการปลูกต้นไม้รวมกันกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นและมีเยาวชนเข้าร่วมปลูกป่าจำนวนกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คน
คุณผู้ชมมาของทางด้านของธนาคารเพื่อการเกษตรกันพ้องนะเจ้าล่าสุดนั้นธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ การเกษตรสาขาแม่ริมนะเจ้าได้ร่วมกับเทศบาลตำบลสันโป่งร่วมกันปลูกต้นไม้ในโครงการจิตอาสาปลูกต้นไม้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเพื่อร่วมสนับสนุนการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้เจ้า นายสมมาตรบุพโกผู้อำนวยการฝ่ายกิจการภาคเหนือตอนบนและพันตำรวจตรีสุภวัฒน์สุพรรณนายกเทศมนตรีตำบลสันโป่งได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ในพิธีโครงการจิตอาสาปลูกต้นไม้ณเทศบาลตำบลสันโป่งอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ทั้งนี้ในปัจจุบันนั้นสถานการณ์ปัญหาการบุกรุกทำลายป่านะเจ้ารวมไปถึงการลักลอบตัดไม้ก็มีให้หันกันอยู่ทั่วภูมิภาคเลยนะเจ้าแล้วก็ยังเป็นปัญหาใหญ่ที่ทุกส่วนนั้นต้องให้ความสำคัญแล้วก็เร่งดำเนินการแก้ไขกันโดยปลูกจิตสำนึกให้กับประชาชนหันมาให้ความสำคัญกับป่าไม้ต้นไม้ซึ่งกิจกรรมหนึ่งก็คือการรณรงค์ให้คนหันมาปลูกป่าปลูกต้นไม้กันนั่นเองนะเจ้ากิจกรรมในงานก็ประกอบไปด้วยในส่วนของช่วงเช้านะเจ้าจะมีการปั่นรถถีบเฉลิมพระเกียรติวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจากชมรมรถถีบธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีระยะทางกว่า สามกิโลนะเจ้ามายังเทศบาลสันโป่งอำเภอแม่ริมจากนั้นประธานเปิดพิธีเกาะพร้อมร่วมกันปลูกต้นไม้ที่บริเวณหน้าเทศบาลตำบลสันโป่งแม่ริมโดยต้นไม้พันไม้ที่นำมาปลูกก็ได้แก่ต้นยางนาต้นประดู่ต้นมะค่าต้นสักกว่า สองร้อย ต้นกันเลยนะเจ้าเพื่อเป็นการร่วมกันอนุรักษ์พันธุ์ไม้ให้แก่เยาวชนรุ่นหลังได้อาศัยกันยังร่มเย็นเป็นสุขกันต่อไปนะเจ้า
เดี๋ยวช่วงนี้จะยั้งกันสักคำนึงนะครับช่วงหน้าพลิกมาติดตามกรณีเรื่องของน้ำประปาบ่ไหลนะครับน้องใหม่มีผู้กำกับหนังชื่อดังนั้น
อ่า
ได้ออกมาเรียกร้องแล้วก็ประท้วงกับการเหตุการณ์ที่น้ำบ่ไหลนะครับกำเดียวติดตามในช่วงหน้าครับ
ต้องการเปิดร้านกาแฟ อยากมีธุรกิจกาแฟ ต้องไปที่ไหนดี
ที่บอนกาแฟสิคะ มีบริการทุกอย่างครบที่ต้องการ ทั้งเครื่องชงกาแฟ วัตถุดิบในการทำกาแฟ และผลิตภัณฑ์อีกมากมายให้เลือก แถมยังมีการ training จากทีมงานมืออาชีพ ให้กับผู้ที่สนใจก่อนเปิดร้านอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีบริการดูแลหลังการขายอีกด้วยนะ One Stop Service ที่เดียวไม่ต้องไปไหน คลิกเลยที่ บอนกาแฟ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือที่บอนกาแฟเชียงใหม่ บนถนนช้างคลานโทร ศูนย์ ห้า สาม สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ถึงสอง
มาเที่ยวฤดูฝนคราวนี้ คุณจะตกหลุมรักแพร่ เที่ยวแพร่กับฝน เชิญคนชื่อฝน และเพื่อนฝนมาเที่ยวในบรรยากาศโรแมนติก รับสิทธิพิเศษโปรโมชั่น แพร่ละบาท กิน พัก ซื้อ เที่ยวแพร่ แค่บาทเดียว จากหลากหลายผู้ประกอบการร้านค้าที่เข้าร่วมแคมเปญ ตามเส้นทางท่องเที่ยวหลากสไตล์ เส้นทางสายโรแมนติก ผจญภัยธรรมชาติ สูดโอโซนสดชื่น เที่ยวแพร่กับฝน โดยจังหวัดแพร่ แล้วคุณจะตกหลุมรักแพร่โดยไม่รู้ตัว
ผมอยากหาที่ทำรีสอร์ทริมทะเล หาออฟฟิศใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม หาบ้านใหม่ให้แม่ ช่วยหาทำเลดีๆให้ผมที
Call Center ศูนย์ สอง หก แปด หก หนึ่ง แปด แปด แปด
แซมคอลเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะ
บอสคะ ออฟฟิศใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
อืม ออฟฟิศใหม่โอเคนะ แต่ตอนเนี้ยผมกำลังดูที่ริมทะเลอยู่ แซม บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัด แหล่งรวมสินทรัพย์ดีราคาโดนมากมายทั่วไทย คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท แซม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
นิตยสาร Science Illustrated นำขบวนความสนุกสองงานใหญ่มาสู่จังหวัดเชียงใหม่ ชมฟรี นิทรรศการวิทยาศาสตร์บนยานอวกาศจำลองขนาดใหญ่ ณ ลานหน้าศูนย์การค้า Central Festival เชียงใหม่ วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ นอกจากนี้ตามไปพบกับนิทรรศการ เอส ไอ เอ ทู ซี ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคม ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ
ตั้งแต่ฉันติด วี ที วี Taste Fashion และการแต่งหน้าของฉันก็อัปเดตขึ้นเยอะละอย่างการแต่งหน้าของฉัน ก็ดึงสิ่งที่มีออกมาให้เด่น สวยในแบบตัวเองนี่แหละค่ะ ดีที่สุด อ้อ อยากเป็นตัวของตัวเอง ติดสิคะ
โพสไปก่อน สู้ข้าเจ้าก็บ่ได้ ตั้งแต่ข้าเจ้าได้ติด วี ที วี เคเบิลทีวี ข้าเจ้าก็ได้อัปเดตเทรนด์การแต่งหน้า และได้นำมาประยุกต์ อย่างลงตัวจะอี้ละเจ้า
คัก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  สู่แชมป์ไม่หลายสักคง คิ้วสิบแปดมิติเลยนะ ไม่เลยเลือก แล้วก่อน
อยากเป็นตัวของตัวเอง ติด วี ที วี สิคะ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ศูนย์
วันนี้ Wetv News House อยู่กันที่งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีแห่งชาตินะครับที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติซึ่งงานนั้นจัดตั้งแต่ช่วงเช้านะครับไปจนถึงสองทุ่มน้องใหม่สำหรับหลายคนนะครับถ้าเกิดว่าช่วงเมื่อวันอาจจะติดการติดงานบ่มีเวลามาก็มาช่วงแรงนะครับในช่วงนี้ถือว่าบรรยากาศกำลังดีเลย
อืมเจ้า เจ้าฝนตกปล่อยๆอ่าเจ้าแต่ก็ถือว่าฝนตกจะอี้ก็ยังบ่หนักหนาเต้าใดนะเจ้าก็ยังให้อากาศเย็นนะเจ้ามอกสบาย
ฝนตกก็เย็นสบาย นะครับ ครับถนนโดยรอบก่อการจราจรคล่องตัวนะครับแล้วก็ที่จอดรถกว้างขวางใครมาแล้วต้องมาถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ที่หันทางด้านหลังตัว
อ่าเจ้า แม่นละเจ้าคุณผู้ชม
นะครับสำหรับการจัดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์เชิญชวนนะครับคุณผู้ชมมาแอลกันไปติดตามข่าวสารกันต่อครับท่านผู้ชมไปที่การลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับปะว่าในกาดสดจังหวัดเชียงใหม่นั้นยังคงปะว่ามีสารตกค้างในพืชผักที่วางขายตามกาดสดนักถึงร้อยละหกสิบนะครับขณะที่มีการสุ่มกวดนะครับในส่วนของเลือดในร่างกายของประชาชนว่ามีสารตกค้างในเรื่องสูงถึงร้อยละห้าสิบเพ่งที่จะรณรงค์ป้องกันนะครับรวมถึงจะมีการออกไปทำความสะอาดตลาดสดทั่วทั้งจังหวัดเชียงใหม่ครับ เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับออกสุ่มกวดตัวอย่างพืชผักสดที่วางขายตามกาดสดในตัวเมืองเชียงใหม่สิบห้าแห่งปะว่าพืชผักหลายชนิดมีสารปนเปื้อนจำพวกยาฆ่าแมลงตกค้างถึงร้อยละหกสิบจากตัวอย่างผักสดจำนวนสามร้อยตัวอย่างซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่สูงโดยเฉพาะผักคะน้าหัวกะหล่ำผักกาดขาวรวมถึงผลไม้ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลและก็ส้มสายน้ำผึ้งที่มีปริมาณสารเคมีตกค้างสูงซึ่งผู้ผลิตก็จะเฮ่งฮื้อพืชผักใหญ่โวยและก็ฮื้อผลผลิตสวยงามปลอดจากแมลงส่วนใหญ่มีแหล่งผลิตในพื้นที่ตามอำเภอรอบนอกของจังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงมีการเจาะเลือดหาสารตกค้างในร่างกายจากตัวอย่าง สองร้อยห้าสิบเจ็ด ราย มีสารตกค้างในร่างกายนักถึงร้อยละห้าสิบเอ็ด ทางเทศบาลนครเชียงใหม่จึงได้ร่วมกับทางด้านของมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ค่ายเกวิระจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการออกปล่อยคาราวานรถประชาสัมพันธ์และรถบรรทุกน้ำนะครับเพื่อออกรณรงค์และก็ทำความสะอาดตลาดสดในจังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันถึงหมด สิบห้า แห่ง เพื่อให้กาดสดน่าซื้อและก็สะอาด ซึ่งยังมีตลาดสดแห่งสี่แห่งในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ที่ยังบ่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานพร้อมทั้งแจกจ่ายผลิตภัณฑ์ล้างผลไม้สะอาดให้กับประชาชนนำไปล้างมือกะว่าแจ้ผักแล้วก็ผลไม้ประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็นำไปล้างกะว่าแจ้สะอาดน้ำสะอาดแหมเตอร์นึ่งประมาณ ห้า นาทีก่อนจะกิน เพื่อลดความเสี่ยงและสร้างความปลอดภัยให้กับสุขภาพ
เจ้ากำนี้จะเลือกกินอย่างผักผลไม้ก็ต้องพอกันดีๆนะเจ้าไอ้เพราะว่าสารตกค้างบัดเดี๋ยวนี้ยักนักขนาดเลยนะเจ้า
ใช่ครับ
เอาละเจ้าคุณผู้ชมมาพอกันแถมข่าวนึ่งนะเจ้าไปที่เรื่องของน้ำประปากันพ่องนะเจ้าล่าสุดนั้นเจ้าบ้านที่เจียงใหม่นะเจ้าเปิ้นได้เหลืออดเหลือทนกับเรื่องของน้ำประปาบะไหลมาสองวันแล้วนะเจ้าล่าสุดนั้นก็มีการออกมาเปลือยอกถือป้ายประท้วงกันที่หน้าบ้านในชุมชนแม่หยวกกลางเมืองเจียงใหม่กันเลยนะเจ้าเพื่อเป็นการเรียกร้องให้การประปาส่วนภูมิภาคนั้นออกมาแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำประปาบะไหลให้เจ้าบ้านอย่างเร่งด่วนนะเจ้าซึ่งก็เป็นปัญหาที่ต้องบอกเลยว่าเรื้อรังกันมาเมินแล้วเจ้า วันนี้นะเจ้านายนิชภูมิชัยอนันต์อายุ ยี่สิบเก้า ปีหรือว่าผู้กำกับวายุฟิล์มเหลือทนนะเจ้าเรื่องของน้ำประปาบะไหลมาสองวันนะเจ้ายะฮือมีผลกระทบบะมีน้ำอาบหรือว่าบะมีน้ำใจในการอุปโภคบริโภคกันนะเจ้าโดยก็บ่ทราบสาเหตุยะฮือได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างนักต้องซื้อน้ำมาล้างหน้าแล้วก็ใจอาบน้ำกันตัวล่าสุดนั้นถึงกับมีการถอดเสื้อนุ่งแต่ผ้าเช็ดตัวผืนเดียวแล้วก็ถือป้ายประท้วงการประปาส่วนภูมิภาคสาขาแม่ริมเจียงใหม่กันเลยนะเจ้าบริเวณที่กลางถนนหน้าหมู่บ้านทำให้ได้รับความสนใจกันเป็นจัดนักนะเจ้าจากประชาชนที่สัญจรไปมาเนื่องจากว่าได้รับความเดือดร้อนกันแต้ๆนะเจ้าเนื่องจากว่าเจ้าบ้านในย่านชุมชนแม่หยวกและชุมชนป่าตันในตัวเมืองเชียงใหม่ต้องบอกเลยว่าได้รับผลกระทบจากน้ำประปาบะไหลมาเป็นอาทิตย์แล้วนะเจ้าคุณผู้ชมล่าสุดนั้นไอ้ไอ้เปิ้นก็บอกว่าปะปัญหาท่อน้ำแตกหรือว่ามีการปิดน้ำเพื่อซ่อมท่อประปากันแหมนะเจ้าและในครั้งนี้หนักกว่าครั้งที่ผ่านๆมานะเจ้าบะมีน้ำใจมาเมินกันถึงสองวันนะเจ้าโดยบะมีการมาประกาศแจ้งเตือนให้กับประชาชนได้รับทราบเพื่อให้ตั้งหลักกันเลยหรือว่าเพื่อให้มีการเตรียมตัวกันเลยนะเจ้าเพื่อสำรองอาจจะแยกให้เจ้าบ้านนั้นถ้า
ครับ อืม คือไม่ได้มีการประกาศล่วงหน้า
แม่นละเจ้าถ้าเกิดว่ามีการมาบอกไว้ล่วงหน้าเจ้าบ้านก็อาจจะมีการเตรียมตัวที่จะกักน้ำสำรองน้ำเอาไว้ใจนะเจ้าแล้วพอสอบถามไปยังการประปาส่วนภูมิภาคก็บ่มีคำตอบที่ชัดเจนนะเจ้าจนเรืออดเรือทนเลยปากันมายืนถือป้ายประท้วงแล้วก็นำภาพดังกล่าวนั้นไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียแล้วก็ร้องต่อสื่อมวลชนให้ช่วยกันเป็นสื่อกลางในการแก้ไขปัญหาของเรื่องนี้นะเจ้าหรือให้การประปาส่วนภูมิภาคเร่งแก้ปัญหาให้กับเจ้าบ้านกันอย่างเร่งด่วนเลยเจ้าอืม
ครับก็คงต้องฝากไปยังการประปาที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและก็แก้ไขปัญหาตัวนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้หน้าฝนครับท่านผู้ชมบรรยากาศของการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ยังคงมีการจัดกันอย่างต่อเนื่องนะครับไปที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ช่วงหน้าฝนนี้ก็มีกิจกรรมจัดนัดจัดหลายนะครับที่จะเชิญชวนพี่น้องบ้านเฮาไปแอวกันนะครับเทศกาลชมสวนฤดูฝนครับโดยมีการจัดขึ้นที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับ เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับเทศกาลชมสวนฤดูฝน Learning Season Festival โดยมีหม่อมเจ้าพีเสด็จรัชนีประธานมูลนิธิโครงการหลวงเสด็จเป็นองค์ประธานเปิดงานโดยผู้คนจะได้พอกอยการจัดสวนด้วยดอกประทุมมาหลากสีสันหลายพันกว่า สองแสน ต้นอาทิพันเชียงใหม่พิงชมพูมะลิหมอนบังสโนไวท์แดงกุหลาบประทุมรัฐกิโมโนขาวมะลิแดงดอยตุงมรกตเชอรี่พิงเป็นต้นไปปปก็ยังจะมีการจัดแสดงและก็เผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับบัวราชินีแห่งไม้น้ำกว่าสองสี่สายพันธุ์อาทิบัวกระด้งบัวสายบัวผันบัวฝรั่งโดยจัดขึ้นที่บริเวณสระน้ำรอบหอคำหลวงและก็ภายในงานนะครับยังจะมีการจัดกิจกรรมประกวดภาพถ่ายในส่วนของพ่อภายใต้แนวคิด Learn and Write ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาทกิจกรรมตุ๊กตาเทรุเทรุโบสุฟันผลพำร่วมของตุ๊กตาไล่ฝนที่สวนประเทศญี่ปุ่นแล้วก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับคนที่มาแอลพอกอยงานในช่วงนี้กันตัวนะครับโดยคนเชียงใหม่ครับท่านผู้ชมฮับส่วนลดเข้าพอกอยสวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ง่ายเลยนะครับแสดงบัตรประชาชนที่จุดจำหน่ายบัตรท่านก็จะซื้อราคาบัตรนั้นในราคากึ่งเดียวลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกดไลค์แฟนเพจของอุทยานหลวงราชพฤกษ์พร้อมแสดงหลักฐานต่อเจ้าหน้าที่รับส่วนลดแถม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็รวมถึงนักท่องเที่ยวที่มีคล้ายวันคล้ายวันเกิดในช่วงฤดูฝนชื่อนามสกุลชื่อเล่นที่มีความหมายเกี่ยวกับฤดูฝนนะครับรับบัตรอภินันทนาการนะครับเขาพอกอยอุทยานหลวงราชพฤกษ์รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มนะครับคู่ประเภทในร้านอาหารครัวโครงการหลวงร้าน
เจ้า เจ้า
กาแฟอเมซอนนะครับที่จะให้พอกอยกันนะครับนักท่องเที่ยวที่นำอุปกรณ์ป้องกันฝนนะครับเขาพอกอยบอกว่าจะเป็นจ้องเสื้อกันฝนรับบัตรอภินันทนาการนะครับอุทยานหลวงราชพฤกษ์ทันทีนะครับโดยกิจกรรมนี้เริ่มมาแล้วครับตั้งใหม่ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ
อืม
ไปจนถึงสามสิบกันยายนนี้ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึงหกโมงแรงที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์กับไปแอลพอกอยงานได้นะครับ
เจ้า มาเช็คสภาพกันต่อเจ้าคุณผู้ชม ล่าสุดนั้นนะเจ้าสภาพอากาศลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางจากทะเลอันดามันพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่านตอนบนสุดของภาคเหนือ ลักษณะจะอี้นั้นจะย่างให้บริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง แล้วก็มีฝนตกหนักบางพื้นที่นะเจ้าในช่วงตลอดระยะเวลากลางอาทิตย์นี้ ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่มีเมฆหนักกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ระหว่างช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงค่ำอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสเจ้า
ช่วงนี้จังหวัดเชียงใหม่บ้านเฮายังคงจะมีฝนตกกันอย่างต่อเนื่องก็ให้พี่น้องบ้านเฮาระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะในช่วงแรงๆจะเห็นว่ามีฝนตกลงมาจะอี้ตัวนะครับพอก็รักษาสุขภาพร่างกายกันตัวนะครับช่วงนี้ยังกับสกรรมนึงครับน้องใหม่ท่านผู้ชมครับช่วงหน้าปิ๊กมานะครับเราจะอู้จากับท่านผู้อำนวยการสำนักโครงการพิเศษองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครับ
เจ้า อืม เจ้า
เพราะการเรียนรู้ไม่ได้จำกัดแต่ในห้องเรียน ผจญภัยในยุคน้ำแข็งกับหุ่นยนต์แมมมอธตะลึงโครงกระดูกไดโนเสาร์ยาว สามสิบหก เมตร
ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ
สิบสองถึงยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ พบกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เพราะการเรียนรู้ไม่ได้จำกัดเพียงแต่ในห้องเรียน สนุกตื่นเต้นกับโรงภาพยนตร์ สี่ มิติ จากโลกล้านปีสู่มหันตภัยในโลกปัจจุบัน ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ
สิบสองถึงยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ พบกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
บี อี ซี Tero และ Elite Model Management Presents Elite Model Look Thailand สองพันสิบสี่ ค้นหาสุดยอดนางแบบนายแบบหน้าใหม่ในประเทศไทย ร่วมสมัครเข้าประกวดรอบคัดเลือก ภาคเหนือและภาคใต้ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อีลิทโมเดลลุคไทยแลนด์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป รอบคัดเลือกวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้ที่ Royal Garden Plaza เมืองพัทยา สามสิบเอ็ด สิงหา